มุมแดงฝ่ายแดง แก่นศักดิ์ สจ.โอ๋ พิษณุโลก และคู่ชกของเราในวันนี้ มาจากเมืองชาละวันพิจิตรศิษย์TVKมวยไทยเขาคือ ห้าว TVK มวยไทย ตบมือต้อนรับนายกบอลและตบมือต้อนรับท่านที่ปรึกษารัฐมนตรี ท่องเที่ยวและกีฬาครับคุณบู้หรือว่าเจเด็จจันทา สุดยอดมากครับ เรามีผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนี้แล้วก็มันแน่ หันหน้ามาด้านนี้เก็บภาพเลยครับสจโอไม่ขึ้นไปด้วย อีกระเพกอีกระพกก็ขึ้นเบอร์ คู่นี้จะได้รับเกียรติการชิงเข็มขัดครับ ก็เรียกว่าชิงแชมป์ครับสทบาสมีความสุขครับเสียนาฏมีความสุขมาดูมวยมวยแตกครับ เอาไปแดกหมด สางแดกตายเหี้ย ขอบคุณครับขอบคุณท่าน ที่ปรึกษาครับรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬาครับ คุณบู้หรือว่าคุณเจเด็จจันทราครับและนายกบอสครับขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติขึ้นมาบรรณน้ำใจขอบคุณมากครับขอบคุณพวกเราครับ ขอบคุณสทบาสขอบคุณเสียนาฏ เจ้าของร้านอาหารทางเฟียนครับ ตั้งใจไปก็ไปก็ที่หน้าโรงเรียนพดุงราชครับ จะได้รับประทานอาหารอร่อยอร่อยฮะ วันนี้ผู้เอกนำรายการครับชิงเข็มขัดครับ มาแล้ว กรรมการจากอุตรดิตถ์มาเสริมอีกแล้วครับกิจชมพู่ หนีฝนหนีฟ้ามา ประกาศ คู่นี้ถ้าเกิดใครได้แชมป์ เสียบู้หรือว่า คุณจเด็จจันทาครับ ที่ปรึกษารัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา จะมอบรางวัลพิเศษให้ 5,000 บาทขอเสียงปรบมือ เฮ้ยมึงเอาให้ได้นะเผื่อโฆษกจะได้รางวัลข้างเคียงเลยเฮ้ย เพราะกูได้จากเสียนาฏไปแล้ว500หัวค่ำ ขอบคุณครับเสียบู้หรือว่าคุณจเด็จจันทาครับ เล็งเห็นความสำคัญจะมอบรางวัลให้กับนักมวยครับใครชนะได้ไป 5,000 ครับ เป็นรางวัลอาชีพของผู้หลักผู้ใหญ่ ในวันนี้ครับ ต่างคนก็ต่างไหว้ครูนึกถึงครูบาอาจารย์ครับ ที่ประสิทธิ์ประสาทพรให้ ไหว้ครูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ คู่นี้คู่เอกนำรายการเล็กเม็ดโตครับไม่ใหญ่แต่ต่อยสนุกครับ ถ้าเป็นไปได้ใครเป็นแชมป์ รับรางวัลอัดฉีดจากคุณบู้หรือว่าคุณเจริญจันทาครับ 5,000 บาทแน่นอนพร้อมกับเข็มขัดแชมป์ในวันนี้ครับ มวยจากถิ่นประสูติพระเจ้าเสือครับแข่งเรือยาวประเพณีพระเครื่องดีหลวงพ่อเงินเพลิดเพลินบึงสีไฟศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชรรสเด็ดส้มท่าข่อยข้าวเจ้าอร่อยหรือเรื่องตำนานเมืองชาละวันครับมุมน้ำเงินครับนี่คำขวัญของจังหวัดพิจิตรครับ ส่วนมุมแดงนั้น พระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวรสองฝั่งนั่นล้วนเรือนแพครับหวานฉ่ำแท้กล้วยตากถ้ำและน้ำตกหลากตะการตายอดมวยจาก เมืองสองแควพิษณุโลกนี่เป็นของขวัญบ้านเราครับ ขอบคุณนายกครับ สงสัยผมต้องกินไม่หมดต้องเก็บเอาไปขายด้วยครับเสียครับเอาไปกินบ้านๆเนี่ยนี่มีเวลากินแล้วครับเสียขอบคุณท่านนายกครับ เสียบเอานะครับแก่นศักดิ์เจอไอ้ห้าว ไอ้ห้าวเจอแก่นศักดิ์ มวยชิงแชมป์ครับซัดกันใหญ่นะครับ แก่นศักดิ์โดนโหนโหนเจอแก่นศักดิ์ แก่นศักดิ์พยายามจะตีเจอห้าวดักไว้ไม่ได้เกรงกลัวครับ พยายามจะสับ พยายามจะอัดเข้าไปครับบริเวณลำตัวครับ ถือว่าสุดยอดครับคู่นี้ เข้าไปสับศอกขวาแก่นศักดิ์ เสียบขวาเข้าห้าว เสียบไอ้ห้าวตีกับขวาไอ้ห้าว หมดยกที่หนึ่งครับ คู่นี้ใครก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดชนะเป็นแชมป์ จะได้รับรางวัลอาชีพจากเสียบู้หรือว่าคุณบู้ คุณจเด็จจันทาครับ ท่านที่ปรึกษาครับ รัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาครับ แล้วคู่รองสุดท้ายครับ จะได้รับเกียรติจากบุญชัยการเกษตร สนับสนุนคู่มวย 2,000 บาทครับ ตัวแทนมอบก็ ยอดชาญชัยครับ นครหลวงโปรโมชั่นครับ ยกที่สองครับ เสียบไอ้ห้าว เสียบขวาไอ้ห้าวแก่นศักดิ์ตีคืนครับ พยายามเดินเบียดเข้ามาหาไอ้ห้าวถอยหลังหกล้มไว้ตัวนี้ ขวาดีดขวาคืนครับ เดินเบียดเข้าไปแก่นศักดิ์ สจโอครับเจอกับไอ้ห้าว TVK ครับ มาตั้งแต่บ่ายสองแล้วครับเอาแข้งขวาห้าว จับได้แก่นศักดิ์ตีอัดเข้าไป ไอ้ห้าวอยู่ข้างนอกกอดแก่นศักดิ์ไอ้ห้าวอัดเอาต่างโคต่างอัด ขวาเปี้ยงไอ้ห้าวเตะขวาคืนไปแก่นศักดิ์เตะขวาอัดเข้าลำตัว แก่นศักดิ์ตีไอ้ห้าวเน็บเข่าขวาไอ้ห้าวเน็บเข่าขวา แก่นศักดิ์อยู่ไหนไอ้ห้าวตีขวาอยู่นอก ไอ้ห้าวสับศอกขวาแก่นศักดิ์เนื้อไอ้ห้าวเตะขวาลำตัวแก่นศักดิ์ยังไง ยังไงครับ เอาละครับ คู่มงคู่หม่ำมากันหมดบ้านเลยวันนี้ ทวีขุกทวีหมัดขวาไอ้ห้าวแข้งขวาแก่นศักดิ์ อาจารย์สง่าปัญญาดิดวงห้ามชี้ขาดบนเวทีตีซ้ายห้าวตีขวาเอาหักเหลี่ยมตีขวาห้าวแก่นศักดิ์ตีอัดไอ้ห้าวตีขวา เอาแล้วครับอย่างนี้ยุ่งแล้วครับ ขวาเปี้ยงขวาคืน จับได้แทงโอ้ยเข่าขวาครับต่อยหมัดขวาครับห้าวตีขวาไอ้ห้าวแก่นศักดิ์ตีไอ้ห้าวตีไอ้ห้าวตีไอ้ห้าวตีแก่นศักดิ์ตีไอ้ห้าวตีแก่นศักดิ์ตีซ้ายไอ้ห้าวตีขวาแก่นศักดิ์ไอ้ห้าวขีบแล้วแก่นศักดิ์ตีไอ้ห้าวเหน็บเอาบอกกรรมการแยกครับ เอาแล้วครับ หมดยกที่สองครับ ผ่านไปแล้วครับ ต่อไปจะเป็นเจ้า ตอนนี้จะเป็นคู่ต่อไปจะเป็นลอนนี่ครับ JP กับ ดีเซล ช่างทองการเกษตรครับ พี่น้องไม่ต้องแปลกใจและไม่ต้องตกใจนะฮะ ถึงยังไงมวยเลิกเราก็กลับไม่ได้ครับ ฝนยังไม่หยุดเลยครับ เสียอิดบอกหมดกันทั้งกลุ่มไปแล้ว นี่ยังมามองหน้าอีก หมดขนาดเซียนอิดยังล่วงอ่ะ เอาแกเบียร์แกเบียร์แก ดูแลเต่า โอ้โห กองเชียร์จากไหนวะนะพิจิตรหรือไงเยอะจัง ยกที่สามครับ เกมตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับขวาโอ้ยไอ้เฮา ตีเอาขวาไอ้เฮา ยังไงแก่นศักดิ์ไอ้เฮาเหน็บขาขวาแก่นศักดิ์เหน็บขาซ้ายไอ้หักไม่ลงแล้วไอ้เฮาก็แข็งมา ไอ้เฮาเนี่ยแก่นศักดิ์ตีไอ้เฮาตีแก่นศักดิ์ตีไอ้เฮาตีแก่นศักดิ์ตีไอ้เฮาตีแก่นศักดิ์ไอ้เฮาตีเอาแล้วเอาแล้ว เอาพี่เลี้ยงลงล่างพี่เลี้ยงลงล่างคุณตาลงล่าง ขวาเพียงขวาเพียงจับได้ไอ้เฮาเสียบแก่นศักดิ์ตีอะไรทำไมไอ้เฮาตีแก่นศักดิ์ตีไอ้เฮาตีแก่นศักดิ์ตีแก่นไอ้เฮาตีแก่นศักดิ์ตีเอาเข้าไปเอาเข้าไป เพียงแก่นศักดิ์เฮาเสียบแก่นศักดิ์เหน็บเฮาเสียบ เอาแล้วเอาแล้วแก่นศักดิ์แก่นศักดิ์เอาเลยครับ เปียงโดนสับศอกตีขวาให้เฮาแก่นศักดิ์เอาเฮาตีขวาแก่นศักดิ์ตีซ้ายเฮาตีขวา แก่นศักดิ์ตีขวาเฮาตีขวาแก่นศักดิ์ตีซ้ายเฮาตีขวาเอาแล้วแย่งแล้วโอ้ย เฮ้ยไอตัวเล็กหัวทิ่มไปแล้วเว้ย ไอพี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลงตาลงล่างลูกตาเอ้ย มวยกำลังทำเสียจังหวะไปแล้ว พี่เลี้ยงลงทั้งคู่ครับ เอาแล้วเว้ย อาจารย์สง่านี่ปกติไม่ค่อยเตือนใครครับ สำคัญครับต้องเตือนครับ ไม่งั้นเสียระบบครับขวาเปี้ยงจับได้แทงไอ้ห้าวเสียบกับขวาแกนศักดิ์ไอ้ห้าวตีแกนศักดิ์ตีไอ้ห้าวตีแกนศักดิ์ตีไอ้ห้าวตีเอาแล้วเอาแล้วยุ่งแล้วยุ่งแล้วไอ้ห้าวตีแกนศักดิ์ตีไอ้ห้าวตีแกนศักดิ์ตีไอ้ห้าวตีเอาแล้วตาโคนตาตี ไอ้ห้าวตีแกนศักดิ์ตีไอ้ห้าวตีไอ้ห้าวตีแกนศักดิ์ตี โอ้โห ยุ่งแล้ว ยุ่งแล้ว เอาเสียต้นอย่าลุกเสียต้นอย่าลุกอันตรายเสียต้นอย่าไปเชื่อเสียเจนเดี๋ยวโดนอีกครับ ไปส่งเดชเดี๋ยวโดนอีก เสียบเสียบเสียบเอาเสียบเสียบ ตาโคนตาเสียบ เวลาเวลาเวลาถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วตีกันนานเหลือเกินคู่นี้ เสียบ เสียบโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเข้าไป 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 ไม่ธรรมดาแล้วคู่นี้ สนุกครับท่านผู้ชมครับขวาหลุดขวามาซ้ายไอ้เฮาตีขวา แกนศักดิ์พยายามจะตีไอ้เฮากดคอมาเฮ้ยเย้ หมดยกที่3ครับ แม่ ถ้าไม่ใช่สจโอกับนายกบอสผมดุร้องไห้เลยเนี่ยยืนบังโคศก แต่ไม่เป็นไรครับเพราะเป็นนายสนามครับ ให้โอกาสนายยืนบังครับ โอ้แม่เสียเจนเสีย เอาแค่เสียเจนมั่นใจอีกแล้วเดี๋ยวเสียต้นกลับไปให้เขาอีก ไปรู้ลูกไปนะไปทางไหนนะ แม่ ตั้งแต่ดูมวยมาเพิ่งเล่นเข้าตาคู่เนี่ยเสียเจน เนี่ยขนาดให้มั่วไปหมดเสียต้นน่ะ ลุกทุกทีโดนทุกที เสียต้นมาผมเดินไป3 รอบแล้วแต่อีรอบนี้พลาดอีกก็เลิก ก็ต้องขอบคุณพี่เลี้ยงทั้งสองมุมนะครับ ที่รักษาระบบระเบียบนะครับเวลามวยกำลังออกอาวุธจะขึ้นไปบนเวทีนะครับ เพราะกรรมการเขาทำตามระบบ ยิ่งกรรมการชุดนี้มีระเบียบ เพราะกรรมการชุดนี้ผ่านมาอย่างโชคโชนครับโดยเฉพาะหัวหน้าชุดไปตัดสินที่ช่องตู้หลายๆตู้มาแล้วครับ และตัดสินยกต่อยกแล้วด้วย มาเชียร์ใครเชียร์กองเชียร์ใครวะไอ้ห้าวเหรอ ยกที่สี่ ผมไม่รู้ว่าเชียร์ใครละเอาอีกแล้วไอ้ห้าวแทงอีกแล้วแก่นศักดิ์กดไอ้ห้าวตีแก่นศักดิ์กดไอ้ห้าวตีแก่นศักดิ์กดไม่ลงแล้วไอ้ห้าวแก่นศักดิ์ตีไอ้ห้าวตีแก่นศักดิ์ไอ้ห้าวเอายังไงไอ้ห้าวแก่นศักดิ์เวียงเอา เฮ้ยไอ้ตัวใหญ่โดนเวียงเว้ยเฮ้ย ไอ้ตัวใหญ่โดนเวียงเว้ย แข้งขวาจับได้แก่นศักดิ์ แก่นศักดิ์ตีห้าวตีเอาขวางตี เอาอีกแล้ว พยายามจะตีครับ แก่นศักดิ์ไอ้ห้าวเวียงไม่ลงไอ้แก่นศักดิ์ไอ้ห้าวตีแก่นศักดิ์ไอ้เวียงไอ้ห้าวเหน็บข้างในอ้าวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วครับ ขอบคุณครับแฟนคลับแฟนพันธุ์แท้ คนที่จะยืนบังผมได้คือสจโอคนเดียวครับ นายกบอสยังนั่งไปแล้วอะนั่งกินเบียร์เฮ้ย ไอ้ห้าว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 แก่นศักดิ์ไอ้ห้าวตีแก่นศักดิ์เวียงไอ้ห้าวเวียงไม่ลงแยก เอาเลยครับทั้งคู่ สนุกแล้วครับท่านผู้ชมครับ แก่นศักดิ์เดินเบียดเข้ามาหายังไง เตะขวาหลุดโดนแข้งขวาจังหวะสองโอ้ยแข้งนี้ ยุ่งแล้วยกสี่ยุ่งแล้วยกสี่ใครตีใครใครตีใครเอา ไม่รู้ใครเตะใครแล้วท่านผู้ชมครับ ท่านต่อท่านรองมองหน้ากันไว้ครับ เสียต้นเตรียมตัวไปต่อไปลองใครไว้ ไม่รู้ใครได้ใครเสียคู่นี้ครับ แต่ปลายยกสี่นักมวยเริ่มผ่อนหายใจแล้ว แก่นศักดิ์โดดก็มาเจอไอ้ห้าวแทงขวาแก่นศักดิ์ตีแก่นศักดิ์ตีไอ้ห้าวขวางแก่นศักดิ์ตีไอ้ห้าวขวางอ้าวยุ่งแล้ว เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ แม่นักมวยต่อยสนุกผู้ชมก็มีความสุขด้วย ผู้บรรยายก็มันไปด้วยครับเสียนาฏ เพราะความมันไม่เคยปราณีใคร แก่นศักดิ์ไปขวาหลุดจังหวะสองสับสองแทงขวาไอ้โหนไอ้ห้าวตีแก่นศักดิ์ไอ้หัวไอ้ห้าวตีแก่นศักดิ์ตีไอ้ห้าวตีแก่นศักดิ์ตีไอ้ห้าวตีแก่นศักดิ์ตีไอ้ห้าวตีเอาแล้วเอาแล้วแยกแล้ว เอาเลยครับเวลาก็จะหมดแล้วปลายยกสี่ มันซัดกันมานานแล้วคู่นี้ ขวางแทงเอาอีกแล้วขวางแทงเอาอีกแล้วไอ้ห้าวตีขวาแก่นศักดิ์ ไอ้ห้าวตีขวาจับศอกซ้ายต่อยหมัดขวาเตะหลุดอ้าวยุ่งเลยครับอย่างนี้ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ หมดยกที่สี่เอาแล้วเว้ย ท่านต่อท่านรองจับมือกันไว้ เสียเจนบอกน่าจะเป็นลางดีไว้ครูเนี่ย เสียต้นลุกสามรอบโดนทุกรอบ แต่อีเที่ยวนี้ไม่รู้ใครโดนใคร
ไอ้มัมสั่งแต่งแล้ว ไอ้มัมสั่งแต่งแล้ว
ยกสุดท้ายไม่พากแล้วเหนื่อยวะ
แพ้จริงว่ะแพ้เยอะด้วย
พี่เลี้ยงมุมแดงลงครับพี่เลี้ยงมุมแดงครับ โอ้โหห้าวมึงมาสมชื่อวันนี้ไอ้ห้าวมึงสมชื่อแล้วเจอกับแก่นศักดิ์เอาแล้วแก่นศักดิ์ก็ไม่ยอมแล้วในบ้านครับแก่นศักดิ์ต่อยในบ้านครับไอ้ห้าวต่อยนอกบ้าน โอ้ยไล่ตีใหญ่แล้วโอ้ยหักเหลี่ยมเรียบร้อยครับอย่างนี้ครับ แหม่เล่นเอาทีมงาน TVK นั้น มากันยกมุมครับไอ้ห้าวเสียบขาขวาแก่นศักดิ์ตีห้าวตีแก่นศักดิ์ตีห้าวค้ำแยกแล้วแยกแล้ว โอ้โหวันนี้ครับ จับศอก ไอ้ห้าวตีแก่นศักดิ์ตีไอ้ห้าวตี ไอ้ห้าวตีแก่นศักดิ์ไอ้ห้าวเหน็บโอ้โหอย่างนี้ครับ โอ้โหวันนี้แก่นศักดิ์ถือว่าเป็นงานหนักของแก่นศักดิ์ครับ ไอ้ห้าวก็ถือว่า เจอของดีครับ เสียบอีกแล้วห้าวแก่นศักดิ์ตี ห้าวกดลงมาตีเอาซ้าย ห้าวตีเอาซ้ายแก่นศักดิ์ตีขวาห้าวตีเอาซ้ายค้ำแล้ว โอ้โห เริ่มมองคุณพ่อแล้วครับแก่นศักดิ์เอายังไงดีเจอศอกไอ้ห้าวจับได้ตีขวาอีกแล้ว ไอ้ห้าวตีขวาไอ้แก่นศักดิ์อยู่ในห้าวอยู่นอก ฝีเล่นกองเหลือนะครับ โอ้โห แก่นศักดิ์วันนี้ ไม่รู้อะไรจะเกิดกับนักมวยครับ เดี๋ยวรอผลการลงคะแนนครับและคู่นี้จะได้รับเกียรติจาก เสี่ยบู้ครับหรือว่า ท่านจเด็ด จันทาครับ ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬาได้รับเกียรติขึ้นมอบเข็มขัดครับ และอาชีพอีก 5,000 บาทครับ ชูมือยังชูมือยัง กรรมการชูมือให้ห้าว TVK ครับ และก็จะรับเกียรติจากคุณโบ้คุณเจเดชจันทาครับ ถือว่าเป็นฝ่ายชนะและได้เข็มขัดเป็นแชมป์ ในรายการวันนี้ครับ
สมที่เป็นคู่ชิง
มาเลยครับ เดี๋ยวรอ ปรบมือต้อนรับคุณบู้และคุณเจเดชจันทาอีกครั้งครับ เป็นสักขีพยานในการมอบเข็มขัดแชมป์และมอบรางวัลอาชีพอีก 5,000 บาทกลับขอบพระคุณครับ ต่อยมวยก็รวยได้ครับ ครั้งที่3เสี่ยเจนบอกไม่พลาด ว่าจะได้น้ำลายหมดไปหลายเหนียว เฮ้ย ไอ้ห้าวมึงเอาไปซื้อยาแก้หอบกินซะ ไอ้นี่มันใช่หอบชัยไหมนะพี่คุณแล้วคนละตัวกันคนละตัวใช่ไหมพี่ ผมจำผิดจำถูก อะไรนะ นาซาอะไรมาคืนนี่ไง นาซาเล็กครับ รับอาชีพจากท่าน เผด็จจันทาครับ คู่ต่อไปใช่ไหมพี่ เหลือนาซาเล็กตัวเดียว นาซาเล็กครับรับนมแล้วก็จับเหลือตัวสุดท้ายครับนาซาเล็กครับ แล้วก็ตะวันแดงกับ พยัคฆาครับ และคู่ต่อไปนี้ หลังจากได้แชมป์ไปแล้ว มาดู